สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ แรกพบหลงรักปักใจภาคหลานอ๋อง บทที่ สี่สิบห้า นี้เป็นบทสุดท้ายของภาคหลานอ๋องแล้วนะครับ บทนี้มีชื่อว่าดอกท้อสีเพลิง พาร์ท หนึ่งจุดสอง ก่อนจะไปฟัง นิยายในบทนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องนิยายวาย ฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ใคร ใครกันนะ ข้าถามว่าใคร จางจือหลินวิ่งตามเขาคนนั้นเข้าไปในป่าทันที เมื่อไม่ได้ยิน เสียงคำตอบ แต่ทว่ายิ่งลึกก็ยิ่งร้อน ยิ่งลึกก็ยิ่งอึดอัดหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าสลับกับเสียงไอกระท่อนกระแท่น แต่ก็ยังไม่ยอมหยุดวิ่งตามเงาสีดำนั้นเข้าไป คิดได้แค่ว่า อีกฝ่ายต้องเป็นคนวางเพลิงป่าดอกท้อแห่งนี้ อย่างแน่นอน <coughs> หายไปไหนแล้ว ท่ามกลางป่าดอกท้อที่กำลังลุกไหม้ อีกทั้งลมร้อนที่ปะทะร่างบาง ที่วิ่งฝ่าเปลวเพลิงตามใครบางคนเข้าไปอย่างกล้าหาญ จนบัดนี้คนผู้นั้น รู้ตัวซะแล้ว ในตอนนี้มวลอากาศบริสุทธิ์หรือที่เรียกกันอย่างหนึ่งว่า ออกซิเจน แทบจะไม่เหลือเพียงพอให้หายใจแล้ว อีกทั้งเป็นเพราะนี่คือ คนต้วมเตี้ยมแถมโง่เง่าเต่าตุ่นอย่างเกลี้ยกล่อม ที่ดัน หลงยุเข้ามาอยู่ในหนังสือนิยายกำลังภายใน แต่ก็ดันใช้วรยุทธ์อะไร ก็ไม่เป็นสักอย่าง เขาวิ่งหอบกระโปรงกระเตงกระเตงจนโจรมันนึกสงสาร ก็เลยหยุดรอ เฮ้ยชีวิต <coughs> เจ้าเป็นใคร <coughs> อีกฝ่ายไม่ต้องตอบอะไรเลย เพียงแค่หันหน้ากลับมาพร้อมกับเสียงหัวเราะเย้ยหยัน แค่นี้ ก็รู้แล้วว่าเขาคนนั้น เป็นใคร หวังอูเฉิม นี่ท่าน เป็นคน <coughs> วางเพลิงที่นี่ใช่หรือไม่ <coughs> ช่างน่าขำ ถึงเจ้าจะรู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนทำ ก็ไม่มีประโยชน์อันใดแล้ว เพราะวันนี้ จะเป็นวันตายของเจ้า จางจือหลิน ชักดาบของเจ้าออกมา โอ้ย ชักดาบบ้าบออะไรกันเล่า จางจือหลินลูบหน้าตัวเองอย่างแรงจนคิดว่าหน้าหล่อๆของเขา จะหลุดติดมือออกมาด้วยซะแล้ว จะบอกว่ากลัวตายก็กลัวตาย ซ้ำยังหงุดหงิดให้กับความไม่ได้เรื่องของตัวเอง ก็ไม่ปาน อย่าบอกนะ ว่านี่เจ้ารีบร้อนจนทิ้งดาบของตัวเองไปแล้ว จางเจอหลิน <laughs> เดี๋ยวข้าจะช่วยสงเคราะห์ ให้เจ้าเอง ว่าแล้วหวังอู่เฉิมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปล่อยพลังกระแสหนึ่งออกมาซัดใส่จางจือหลินทันที นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ถูกพลังของผู้ที่มีกำลังภายใน ซัดเข้าใส่แบบนี้ มันเหมือนพายุ พัดมาวูบเดียวแบบแรงๆ จนทำให้เขาหงายหลังล้มลงไป หรืออีกอย่างก็เหมือนโดนใครสักคน ผลักให้ล้ม แต่ก็มองไม่เห็นว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ความรู้สึกจุกเหมือนโดนต่อยที่ท้อง แต่มันจุกที่หน้าอกมาก จนอยากจะอ้วกออกมา ในที่สุดจางจือหลินก็อ้วกออกมาจนได้ ในคราแรกคิดว่ากระแสพลังสายนี้ คงเป็นเหตุทำให้อาหารที่กินเข้าไปต้องพวยพุ่งออกมาเป็นแน่ แต่ที่ไหนได้ พอล้มลงไปนอนแผ่หลาอยู่กับพื้น สิ่งที่สังเกตเห็นนั้น กลับพบว่าเป็นกลุ่มเลือดกลุ่มหนึ่งที่กองอยู่ตรงหน้าของตัวเอง <laughs> จางจือหลิน อะไรมันจะง่ายดายถึงเพียงนี้ ข้าใช้พลังเพียงแค่เสี้ยวเดียว ก็สามารถทำให้เจ้าหมดสภาพแล้ว ครั้งนี้ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยจริงๆ <laughs> ตายซะเถอะ จางเจอหลินหลับตาพลึบลงในทันที ในเสี้ยวสมองยังไม่ทันได้ระลึก ถึงหน้าของใครเลยสักคน เขาก็ต้องมาทิ้งชีวิตไว้ในหนังสือนิยาย เล่มนี้แล้วเหรอนี่ คิดได้มาถึงแค่นั้น ร่างของเขา ก็ลอยขึ้นเหนือพื้น เจอหลิน เจ้าจะนอนรอความตายหรืออย่างไร สวนซือ นี่เจ้า มาปกป้องข้า ฮะวรยุทธ์ของข้าไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น ถ้าเทียบกับเขาแล้ว ข้าสู้เขาไม่ได้หรอก อย่างดีก็คง ทำได้แค่พาเจ้าหนีออกไปให้ไกล จนกว่าท่านอ๋องจะกลับมา เป็นไปสวนซือเองที่เหินมาจากทางทิศใด ก็ไม่อาจทราบได้ ตรงเข้ามาพยุงตัวของจางจือหลินเหาะหนีขึ้นไปบนอากาศ แต่พอจะดีดตัวพุ่งออกไป ก็กลับถูกขวางเอาไว้ คิดจะหนีก็หนีได้อย่างนั้นเหรอ เสี้ยววินาทีนั้นไปสวนซือ ผลักให้จางจือหลินตกลงไปยังพื้นดังตุบ แล้วจากนั้นก็ตะโกนบอกกับเขาว่า วิ่ง หลังจากนั้นจือหลินก็ได้ยินเสียงการต่อสู้ ปะทะกันยังดุเดือด สองขาที่รู้สึกเจ็บขึ้นมานิดๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นแผลตรงไหนหรือเปล่า แต่ก็รีบวิ่งสาวเท้าวิ่งตรงไป ข้างหน้าตามที่ไปสวนซือบอกอย่างไม่คิดชีวิต เขาทั้งวิ่งทั้งร้องไห้น้ำตาไหลปะปนไปกับเม็ดเหงื่อ คราวนี้ ถึงได้นึกออกว่า ถึงคราวต้องตาย เขาจะต้องสั่งลาใครบ้าง เสียงของจางจือหลิงสะอื้นไปทั่วทั้งป่า แต่ทว่าหลังจากนั้นเสียงโหยหวนร่ำร้องร่ำไห้ของจางจือหลินก็ดังกู่ก้องขึ้นมา มากกว่าเดิม ครั้นเมื่อวิ่งออกมาจนพ้นจากป่าก็พบว่าเปลวเพลิง ไหม้มันโหมซัดกระหน่ำออกไปจากป่าแล้วลุกลามเข้าไปถึงในตำหนักเยี่ยชิง เรียบร้อยแล้ว ภาพตรงหน้า กลายเป็นสีแดงฉาดทั้งหมด ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า ทำเอาเกลี้ยวกล่อมทรุดลงกับพื้น ตำหนักเยี่ยชิง เกือบทั้งตำหนัก กลายเป็นสีแดงเถือก เสียงผู้คนกรีดร้อง ภาพผู้คน วิ่งพล่าน เกลี้ยวกล่อมนึกขึ้นได้ ในขณะที่ผู้คนกำลังเดือดร้อนเขาจะมัวมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ก่อนจะรีบลุกพรวดขึ้นแล้ววิ่งฝ่าผู้คนเข้าไปในจวนอ๋องทันที ที่เรือนรับรองฝ่ายในหรือห้องนอนของจางจือหลิน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีสมบัติล้ำค่าอะไรให้หยิบออกมาให้ได้ ถึงขนาดให้เกลี้ยวกล่อมต้องเสี่ยงชีวิต ฝ่าเปลวเพลิงเข้าไปเอาหรอกนะ อีกทั้งของเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ของตัวเองทั้งสิ้น จะมีก็แต่หนังสือนิยายสามเล่ม ที่เป็นเหมือนสมบัติติดกายมาตั้งแต่วันแรก ที่ลืมตาดูโลก วงเล็บ โลกแห่งนิยายกำลังภายใน ตอนนี้หนังสือนิยายสองเล่มที่อยู่ในมือ ก็ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในสาบเสื้อชั้นในเรียบร้อยแล้ว จะขาดก็แต่ นิยายเล่มสุดท้ายที่ตอนนี้หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แรกพบ หลงรัก แล้วปักใจล่ะ โอ้ย แล้วปักใจหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย หนังสือนิยายเล่มที่สามที่ชื่อปักใจ เป็นเพียงเล่มเดียวที่ยังไม่เคยได้อ่าน เป็นจริงเป็นจัง เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนถึงปัจจุบันน่าจะยังอยู่ ถึงแค่เล่มที่สอง แล้วมันหายไปไหนเนี่ย ในเวลาหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ จางจือหลินยังมัวแต่มาหาหนังสือนิยายบ้าบอ นี่อีกอยู่ได้ แต่ก็แค่คิดว่ามันอาจจะพอช่วยพลิกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาได้ ก็เท่านั้นเอง <coughs> ใต้เท้า ใต้เท้าเจ้าค่ะ ใต้เท้า หนิงเอ๋อ เสียงของหนิงเอ๋อนี่นา ใต้เท้า อย่าออกมานะเจ้าค่ะ หนีไปเจ้าค่ะ อ้า อ้า เมื่อสิ้นเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายนั้น จางจือหลินรีบโผล่หน้าออกไปอย่างรวดเร็ว ภาพของสาวน้อยในชุดสีม่วงเข้มสลับสีขาว นอนแน่นิ่งอยู่ที่ปลายเท้าของตัวเอง ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา จางจือหลินทรุดตัวลงกับร่างของหนิงเอ๋อ ไม่กล้าแม้แต่จะเอื้อมมือไปเขย่าร่างนั้น น้ำตาของเขา ไหลพรากออกมา โดยปราศจากเสียงคร่ำครวญ จางจือหลินเอื้อมมือไปปิดเปลือกตาของนางช้าๆ พร้อมกับกลืนน้ำลาย ทั้งน้ำตาลงคอไปพร้อมกัน เด็กสาวคนนี้ ทั้งร่าเริงสดใส คอยช่วยเหลือเขามาตลอด ทั้งยามทุกข์ ยามสุข คอยอยู่เคียงข้างเสมอ เขาเงยหน้าขึ้น มองไปที่ร่างของคนที่มีจิตใจเยี่ยงกับสัตว์ป่า ที่เป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ปาน ด้วยดวงตา ที่พร่ามัวด้วยน้ำตา แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง จิตใจทำด้วยอะไร ถึงได้โหดร้ายอย่างนี้ มีเหตุผลอะไร ที่มาฆ่าคนมากมายขนาดนี้ฮะ ทำไปทำไม ในสมองคิดอะไรอยู่ เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาไปทำอะไรให้แกฮะ ถึงได้ฆ่าเธอนะ เกลี้ยกล่อมพุ่งเข้าไปต่อยตีคนที่อยู่ตรงหน้าจนสุดกำลัง มันทำได้แค่นี้ ทำได้แค่นี้จริงๆ แปลกที่คนตรงหน้า ก็ยืนอยู่กับที่ไม่ไหวติง ราวกับแปลกประหลาดใจที่เห็นจางเจอหลินทำอะไรเขาไม่ได้เลยถึงขนาดนี้ จู่ๆความคิดแวบหนึ่ง ก็พุ่งเข้ามาในหัว ว่าคนคนนี้ อาจไม่ใช่จางจือหลินตัวจริง เจ้าเป็นใคร เป็นใครมันก็ไม่สำคัญแล้ว แกมันไอ้คนสารเลว จางจือหลินกางมือของเขาออก จู่ๆก็ปรากฏดาบเล่มหนึ่งวิ่งเข้ามาอยู่ในมือ กวัดแกว่งต่อสู้ด้วยตัวของมันเองอย่างคล่องแคล่ว เกลี้ยวกล่อมแทบไม่ได้ออกกำลังอะไรเลยด้วยซ้ำ จู่ๆเขาก็มีวรยุทธ์ขึ้นมา การต่อสู้กินเวลาไปพอสมควร ในขณะนี้ไปสวนซือก็เข้ามาร่วมการต่อสู้ด้วย แต่ดูเหมือน อีกฝ่าย กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่พอสมควร ขนาดสองลุมหนึ่ง ก็ยังแทบต้านอีกฝ่ายไม่ไหว ด้วยเหตุเป็นเพราะไปสวนซือซึ่งกำลังได้รับบาดเจ็บ และตัวเกลี้ยวกล่อมเองที่แท้จริงแล้ว ก็หาได้มี วรยุทธ์อะไรเลย ในขณะที่จางจือหลินกำลังพินิจพิเคราะห์อะไรอยู่นั้น ไปสวนซือก็พลาดท่าเสียทีให้กับหวังอู่เฉิมเข้าจนได้ เขาถูกหวังอู่เฉิมเหวี่ยงร่างออกไป เสียไกลจนไม่รู้ว่าร่างของเขา ไปบรรจบลงกับพื้นดินส่วนไหนของจวนอ๋อง ข้างล่างนั่น ที่เต็มไปด้วยกองเพลิง สวนเสือ สวนเสือ ไปสวนเสือ จางจือหลินดิ่งตัวลงไปก่อนจะออกวิ่งตามหาไปสวนซือที่หล่นลงไปที่พื้นข้างล่าง ทุกพื้นที่ เต็มไปด้วยไฟและควัน อีกทั้งผู้คนวิ่งขวักไขว่ไปมา เขาตะโกนเรียกชื่ออีกฝ่าย แต่เสียงนั้น คงยังดังไม่พอ สวนซือ เจ้าเป็นยังไงบ้าง สวนซือ แต่แล้วในที่สุดจางจือหลินก็มองหาไปสวนซือจนเจอ จากนั้น ก็รีบไปพยุงตัวอีกฝ่ายขึ้นมาอย่างทุรักทุเล ในขณะที่น้ำตาก็ไหลออกมา ไม่รู้จักหมดสักที <laughs> เจ้านี่ มันคนสองบุคลิกจริงๆ ฮะ อ๋อ เจอเลน ระวัง อ่ะ อ๋อ สวนซือ ไปสวนซือผลักร่างของจางจือหลินกระเด็นออกไปจากวิถีของดาบของหวังอู่เฉิม แล้วตัวเขาเอง ก็ยืดอกรับดาบเล่มนั้นเอาไว้แทน อะไรกัน นี่มันอะไรกัน นี่มันเป็นโศกนาฏกรรมอะไรกัน ไปสวนซือ ไม่ ในขณะที่เปลวเพลิงกำลังลุกโชติช่วง ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้คน มีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องมาพลีชีพไป เพื่อใครกัน จางเจอลินพุ่งดาบของเขาใส่หวังอู่เฉิมในทันที ราวกับคนเสียสติ ก็แค่คนไร้วิชา ที่ฟาดงวงฟาดงาอย่างสเปะสปะ เขาร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนบ้า เมื่อไม่มีสมาธิ ดาบ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ หวังอู่เฉิมฉวยโอกาสดึงร่างของจางจือหลินเข้าไปสวมกอดเอาดื้อๆ ไม่รู้นึกบ้าบออะไรขึ้นมาได้ จู่ๆ ก็พูดขึ้นมาว่า หากเจ้ายอมเป็นเมียข้า ยอมเป็นเมียข้าสิ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ฮะ ฝันไปเถอะ ปล่อยข้า การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นมาอีกครั้ง คนที่เสียเปรียบทุกทางคงเดาไม่ยากว่าเป็นใคร ในที่สุดหวังอู่เฉิมก็หมดความอดทน และเมื่อคนคนนี้เอาจริงขึ้นมา ปราณมารหนึ่งสายก็ถูกรวบรวมไว้ในฝ่ามือ ก่อนจะซัดมันออกไป ปะทะกับร่างของจางจือหลินทันที ปราณมารสายหนึ่งงั้นเหรอ มันคงไม่ต่างอะไรกับการที่เขาโดนฟ้าผ่าตาย มากเท่าไหร่นักหรอก คงเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าแรงสูงขนาด หนึ่งพัน โวลต์ ช็อตเข้าที่หัวใจจนจุกแน่น แล้วหัวใจก็หยุดเต้นไปชั่วขณะ จากนั้นแผ่นหลังของจางจือหลินก็ปะทะกับพื้นดินดังปัก เครื่องในทั้งหมดของเขาคงแหลกละเอียดไปหมดแล้วเป็นแน่ กระแสเลือดไหลเวียนเป็นก้อนมาจุกอยู่ที่ลำคอ แต่ก็ไม่ยอมพ่นออกมา เหมือนมันติดอยู่ที่ตรงนั้น เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ลมหายใจผ่านเข้าออก หูของเขาเริ่มอื้อ ตาของเขาเริ่มลาย แต่ไม่ได้ดับวูบไป เหมือนกับตอนที่โดนไอ้เพลิง มันเอาไม้หน้าสามฟาดหัว ใช่สิ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเขา เจอลิน เจอลิน เสียงนั้น เกลี้ยกล่อมได้ยินเสียงนั้นแค่แว่วๆ ทั้งที่เหมือนอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใบหน้าของคนที่คุ้นเคย ลอยวนเข้ามา แต่เหมือนมองยังไงก็ไม่ชัด รู้สึกได้ว่าตัวเองไม่รอดแน่ จึงควักเอากระดาษแผ่นเล็กแผ่นหนึ่ง ที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาออกมา ก่อนจะยื่นให้ คนที่ตัวเองคิดว่าเป็นหลานลู่หานแน่ๆ ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเริ่มพร่ามัวไปหมดแล้วก็ตาม ผมทำให้แล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะช้าไปหน่อยก็เถอะ ความคิดของเขาดับวูบไป ก่อนจะหลับตาลง เขาได้ยินเสียงของหลานลู่หาน ตะโกนเรียกชื่อจางจือหลิน นับสิบ นับพันครั้ง อีกทั้งเห็นภาพของเว่ยลุ่ยหลาน เหมือนกำลัง แปลงร่างเป็นซูเปอร์แมน รุ่น up level เติมเต็มพลังสูงสุดระดับทำลายล้างสูงสุด หรืออะไร เทือกนั้น <laughs> เขาจะต้องฝึกวิชามาร ในคัมภีร์ แปดหมื่นจักรวาลแน่นอน ทำอย่างนั้น เพื่อปกป้องทุกคนสินะ เกลี้ยวกล่อม อย่าทิ้งข้า ท่านอ๋อง เกลี้ยวกล่อมเหมือนได้ยินหลานอ๋องเรียกชื่อของเขา ที่เป็นชื่อของเขาจริงๆได้ยิน อย่างนั้นไม่ผิดแน่ หลังจากนั้นก็ได้ยินเรียกอยู่อย่างนั้นอีกหลายครั้ง แต่เขาก็ไม่สามารถ ลืมตา ขึ้นมาได้ทั้งที่พยายามแล้ว เกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อม อีกทั้งปาก ที่อยากจะขานรับ ก็กลับหนักอึ้ง ขยับอ้าปาก พูดอะไรออกมาก็ไม่ได้ หนึ่งในเสี้ยวของความคิดนั้นคือเขาต้องพยายามให้มากกว่านี้ ในเมื่อหลายชีวิตที่พยายามเพื่อตัวละครตัวนี้ เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องพยายามเช่นกัน ทั้งหนิงเอ๋อ ทั้งไปสวนเซอ นางกำนัน ทหารทุกคนในที่สุด เกลี้ยวกล่อม ก็กระดิกนิ้วมือของเขาได้ จนกระทั่งได้ยินเสียงหนึ่ง ดังแทรกเข้ามา อย่างชัดเจน
แม่ใหญ่ เฮียเกลี้ยวฟื้นแล้ว
นิยายวายเรื่องแรกพบหลงรักปักใจภาคหลานอ๋อง จบลงไปแล้วนะครับ วันต่อไป ตอนถัดไป จะเป็นบทที่สี่สิบหก บทที่สี่สิบหกนั้น จะเป็นบทที่เริ่มต้นภาคอัคคีโปรดติดตามได้ ในวันถัดไปนะครับ